สิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นต่อชีวิตของคนเราค่ะก็เป็นน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคนะคะซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะคุณสุพัฒน์คะน้ำในเขตพื้นที่สามอำเภอนะคะก็ได้หยุดไหลไปค่ะเนื่องจากว่าการประปาได้มีการหยุดจ่ายน้ำนะคะซึ่งทางด้านของกองพันทหารปืนใหญ่ที่เจ็ดนะคะก็มีการส่งรถบรรทุกน้ำสะอาดไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในตำบลฟ้าห้ามอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากการที่น้ำประปาไม่ไหลค่ะ
ครับ ครับ
กำลังพลจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่เจ็ดกองพลทหารราบที่เจ็ดได้ร่วมกับเทศบาลตำบลฟ้าห้ามนะคะได้นำรถบรรทุกน้ำขนาดถึง หกพัน ลิตรค่ะนำน้ำสะอาดไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่หมู่บ้านที่บ้านหมู่สามตำบลฟ้าห้ามอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนตามโครงการกองทัพบกช่วยเหลือประชาชนนะคะหลังจากที่ได้รับแจ้งว่าในพื้นที่เก้าตำบลสามอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็มีทั้งอำเภอเมืองอำเภอสันกำแพงและอำเภอสารพีได้รับผลกระทบนะคะจากการที่การประปาส่วนภูมิภาคจำเป็นต้องหยุดจ่ายน้ำชั่วคราวค่ะเพื่อเป็นการซ่อมแซมนะคะท่อจ่ายน้ำที่ชำรุดจากการก่อสร้างสายไฟฟ้าแรงสูงใต้ดินนั่นเองนะคะซึ่งก็จะมีการ จะมีการซ่อมแซมค่ะอยู่ที่บริเวณสี่แยกโรงพยาบาลเทพปัญญาจึงต้องมีการหยุดจ่ายน้ำตั้งแต่กลางดึกเมื่อวานนี้ฉะนั้นแล้วจึงส่งผลให้ประชาชนนะคะที่อาศัยอยู่บริเวณโดยรอบอย่างเช่นในพื้นที่ตำบลฟ้าห้ามก็ขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคอย่างหนักเลยนะคะซึ่งได้รับผลกระทบมากกว่าถึง หนึ่งหมื่น ครัวเรือนด้วยกันทางด้านของกองพันทหารปืนใหญ่ที่เจ็ดกองพันทหารราบที่เจ็ดนะคะก็ได้จัดน้ำได้จัดรถขนน้ำนะคะไปแจกจ่ายน้ำสะอาดเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนด้วยค่ะ
โดยช่วงเช้าที่ผ่านมาครับมีการแจกจ่ายไปแล้วสี่เที่ยวเที่ยวละ หกพัน ลิตรรวม สองหมื่นสี่พัน ลิตรในสองตำบลก็คือตำบลฟ้าห้ามและตำบลป่าตันอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่และเมื่อได้รับการร้องขอก็พร้อมที่จะออกไปช่วยเหลือทันทีครับ
ค่ะพูดถึงเรื่องน้ำเหมือนที่ได้บอกไปนะคะว่าจำเป็นต้องใช้อุปโภคบริโภคจริงๆตอนที่ก่อนจะมา